สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโมโทรศัพท์กันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ ทำ แมวแจ้งเตือนนะครับ ให้มันเดินอยู่หลังแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งโค้ดเขาได้มามีมาไว้แล้วนะครับ แต่ผมมาแก้ไขดัดแปลงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจะให้มัน เดินกลับไปกลับมาครับถ้าเราไปวางเลยมันมันไม่เดินกลับครับ ได้แก้ไขไฟล์มันให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ทิ้งโค้ดไว้ให้ครับ ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่เคยทำ ป้ายแจ้งเตือนมาแล้วครับ ที่ว่าเป็นสายฟ้าครับ ผมมีภาพประกอบให้อยู่นะครับ ทำแบบนี้ครับ คือว่าจะทำแบบนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ให้แมวมันเดินไปครับ แมวมันเครียดครับ มันเดินหาตังค์ซื้อโทรศัพท์ ให้เราอยู่ แล้วก็เผื่อเราโทรศัพท์พังครับ โมจนพัง อ่ะ ไม่พามละ เริ่มมันเลยนะ อ่า เริ่มพามละหนึ่งก็เข้าไป decompile นี่ การ decompile อะไรนี่คงไม่ต้องสอนแล้วนะครับ ถ้าจะทำถึงขนาดนี้แล้วครับ ก็คือว่า ต้องเข้าใจกันแล้วนะครับ การเปลี่ยนไฟล์ระบบ อ่า จากนั้นเราก็ให้เตรียม เอ้ย ไฟล์เหี้ยเยอะแยะจังวะ ช่างแม่งมัน ให้เรา ที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ ให้เราเข้าที่ System ยู ไอ ที่เราแตกไฟล์นะครับ ของผมเป็น Passy นะครับ อืม อ่า นะครับของผมเป็น ROM นี้ อ่า ก็เข้าไปแล้วครับ อ่า เนี่ยครับ ที่เรา decompile ออกมาครับ มันจะได้ตัวนี้นะครับ จากนั้น ให้เราเปิดมาหน้านี้นะครับ เปิด อ่า ผมหา อ้าว แมวแจ้งเตือนผมไปไหนวะ อ่า ครับ อ่า นี่ครับวิธีทำ สำหรับคนที่ทำจะแบบนี้มาแล้วนะครับ เป็นรูปสายฟ้ารูปนี้มาครับ ทำมาแล้วนะครับ ถึงจะวางได้เลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีทำผมก็ไม่ยากครับ อ่า นี่ครับ ผมเขียนไว้ให้แค่นี้ครับ อืม เพราะว่าทำตามจากคลิปแล้วครับ ผมไม่ต้องสอนแล้วนะครับ คือคงไม่ต้องใช้แล้วครับวิธีทำ หนึ่งก็ก๊อปไฟล์ไปเลยครับ เนี่ยครับ อืม เนี่ยเป็นยังไงครับ อย่างเงี้ย อ่า เนี่ยครับ ก๊อปไฟล์มันไปเลยครับ ก๊อปไฟล์มันทั้งหมด ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีอยู่สามสิบกว่ารูปนะครับ ทั้งหมด ก็ปันไปครับ คัดลอกไปครับ จากนั้นให้เรามาขับมาที่หน้านี้ครับ ไอ้ที่เราแตกไฟล์ที่เรา decompile ไว้ครับ เข้านี้ครับ res ครับ W H D ครับ W อะไรเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะ มันจะมาแทนที่ตัวเก่านะครับ ผม แต่ไฟล์ไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล มันจะคนละอย่างกันนะ ไฟล์ที่ผมโค้ดมันจะคนละอย่างกันนะครับ อ่า มันจะมาแทนที่ตัวนี้ทั้งหมดเลยครับเนี่ย เอ็ก พี ดี เลยเนี่ยครับ เพราะผมได้สร้างชื่อชื่อเดียวกันนะครับ กดวางไปเลยครับ จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ติ๊กถูกทีนึงครับ เขียนทับไปครับ เรารอมัน ครับ อ่า จากนั้นก็เสร็จครับ หนึ่งขั้นตอนนะครับ พอเสร็จปุ๊บ ก็กดออกตามปกติ อ่า กดออกไปครับ ให้เรา จากนั้นให้เราเอาโค้ดที่ผมทำไว้เนี่ยครับ ไปใส่ในที่ คัดลอกไปครับ คัดลอกไปครับ ไปใส่ในที่ลายูครับ อ่า ไอ เอส ครับ เข้าลายูเนี่ยครับ กดวางไว้ครับ มันก็จะไปทับของเดิมที่เราทำไว้นะครับ อ่า ลองกดวางเขียนทับไปครับ ซึ่งของเดิมมันจะไฟล์มันจะน้อยครับ ผมก็ยัดเข้าไปอีกสามสิบกว่าไฟล์นะครับ ก็ลองลองลองไล่ไล่กันดูครับ เนี่ยครับ สามสิบเจ็ดไฟล์ครับ ปกติมันจะมีแปดเก้าไฟล์นะครับ ก็แก้ไขมาได้แค่นี้ครับ ก็ลองลองดูครับ พอเราเสร็จจากขั้นตอนนี้วางทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ให้เราไปอ่านวิธีทำแหมวิธีทำนำไฟล์ทั้งหมดไปวางตามโฟลเดอร์เท่านั้น ทำง่ายไม่งงนะ อ่า พอเราเสร็จจากนั้นก็ตามด้วย เอ พี เค Toy ครับ เนี่ย ตัวนี้เป็น วี ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราไม่ผ่านตัวนี้เราก็ผมใช้สองตัวนะครับนี่ครับ อันนี้ สี่จุดสี่จุดสี่จุดสี่ นะครับ ก็ตั้งปกติครับ สี่จุดสี่ นี่ครับ หนึ่งห้าสอง สี่จุดสอง ครับ สี่จุดสอง หนึ่งห้าสอง ครับ ก็ให้เรามารีครับ หาไฟล์ก่อนครับ ให้เรามา recompile กลับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องสอนแล้วมั้งเนาะ เพราะว่าถ้ามันข้ามขั้นตอนนี้ก็คงจะทำกันมาไม่ได้ครับ นี่ครับ มันก็จะมีไฟล์แบบนี้มาครับ เนี่ยครับ ให้เรากดไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ recompile กลับครับ พอ recompile เสร็จก็สะ sink มันอีกทีทีครับ เนี่ยครับ มันจะมี sink อีกตัวหนึ่งครับ พอ recompile เสร็จแล้วครับ sink มันตัวหนึ่งทรายมันทราย sink ไม่รู้ครับ อ่านยังไงไม่รู้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปนำไป fetch ครับ อ่าคงไม่งงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะแมวผมทำไว้ แมวไม่รู้ใครทำมาผมเอารูปผมมา มาแก้ไฟล์นิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ อ่าดูดูแมวอีกทีก็ได้ครับ อ่าแมวเดินนะครับดองดองดองนะครับแมวมันเครียดครับ โทรศัพท์คุณเมื่อไหร่จะพังสักทีครับ มันมันบอกอย่างนี้ครับ อ่าขอให้โทรศัพท์คุณ พังไวๆนะครับแหมมันบอกอย่างนี้ครับ นะครับ อ่าโอเคนะครับ ไม่น่าจะงงอ่าเดี๋ยวดูอีกทีครับอ่าวิ่งนะครับวิ่งนะครับอารมณ์ดีครับวิ่ง อืมอ่า โอเคนะครับ อ่าสวัสดีครับ